GoGraph Journey เล่าทุกเรื่องที่เราเจอมาค่ะ
เล่าทุกเรื่องที่เราเจอมา
อี พี นี้เนอะเราก็อยากจะพาทุกคนไปวางแผนอีกรอบหนึ่งจริงๆเราพูดไปหลากหลายวิธีแล้วแหละ
อืม
แต่อันเนี้ยเราจะแนะนำในเชิงของแพลตฟอร์มแล้วกันว่าเป็น ห้า เว็บไซต์ที่เป็นตัวช่วยในการวางแผนเที่ยวอ่ะมีอะไรกันบ้างพี่ฟ้า
จ้ะ อันที่หนึ่ง อันที่เราแนะนำเลยจริงๆ คือ Google Flights
ค่ะ
หรือไม่ก็ Skyscanner คือเวลาเราซื้อตั๋วเครื่องบิน
อ่ะ
ถ้าเราไม่ซื้อโปรแล้วอยู่แบบ เฮ้ย อยู่ๆมโนขึ้นมาได้ว่าเราอยากไปญี่ปุ่นจังเลย
อืม
อ่ะ เราก็แนะนำอีสองเว็บนี้ว่าเราจะเจอตั๋วเครื่องบินราคาถูก และมันจะให้เห็นภาพรวมว่า เฮ้ย สมมุติเราไปวันที่สิบกับถึงกับวันที่ยี่สิบ
อ่ะ
ราคาเท่าไหร่
อืม
สายการบินไหนถูกที่สุด สายการบินไหนใช้คาร์บอนน้อยที่สุด เขาก็มีบอก แต่ถ้าสมมุติว่าเรา flexible กว่านั้น มันจะโชว์ด้วยนะว่าตลอดทั้งปฏิทินเดือนนั้นที่เราไปอะ
อืม
เวนไหนถูกที่สุด
เออ
เราก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย อะ เราไม่จำเป็นต้องไป สิบถึงยี่สิบ ก็ได้นะ ถ้าวันที่ เก้าถึงสิบแปด มันถูกกว่า ก็จะช่วยประหยัดงบการเดินทาง
แต่ก็ต้องเป็นคนที่ flexible ในการเดินทางแต่ถ้าอย่างมนุษย์ออฟฟิศอ่ะมันก็จะแบบช่วงเนี้ย
ใช่
high season มันก็จะเหมือนกันหมดเรื่องราคาของตั๋วมันก็อาจจะ
เป๊ะๆ อืม อืม
ยากนิดหนึ่ง
อืม แล้วเรามีทริคอีกอันหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยบอกกัน
อืม
แล้วว่าอันเนี้ยหายากมาก คือสมมุติว่าเราจะไปละ เริ่มวางแผนเที่ยว ตอนแรกดูตั๋วเครื่องบิน เจ็ดพัน บาท
เออ
สักพักดูไปเรื่อยๆ ราคามันขึ้น ทำไม
มันติดบั๊กใช่ไหมคะ
เพราะว่าอัลกอริทึมใช่เพราะบั๊ก
เออ
เพราะงั้นวิธีคือเราเข้า Google Chrome แล้วคลิกขวา แล้วมันก็จะมีแบบ
เคลียร์แค่
Clear Cache ไม่ก็ E Incognito Win เออ
เออ incognito คือเหมือนไม่ให้มันจับได้ว่าฉันเข้ามาดู
ใช่
อีกวิธีหนึ่งที่เราทำก็คือแรกๆอ่ะตอนที่ดู
อืม
in general เท่าไหร่เราก็จะดูในมือถือก่อนให้มึงจับบั๊กกูไปจับไปว่ามันคือมือถือใช่ป่ะแล้วพอตอนเราจองจริงๆเราก็จะไปเปิด
อืม อ่า อ่าอ่า อ่า
Chrome ที่อาจจะคนละอันกับไอในมือถืออ่ะเออมันก็จะไม่เจอกันอะไรเงี้ยก็ก็ช่วยได้
อ๋อคนละ account อืม ใช่ ต่อมาอันที่สอง
ต่อไป Google Maps อันเนี้ยเราพูดไปเยอะๆและในในคลิปก่อนหน้าเนอะไปติดตามดูกันได้นะคะ
ง่ายสุดๆอืม
แต่ในอันเนี้ยเราคืออยากจะพูดถึงว่าเฮ้ยมันใช้ยังไงโดยเฉพาะเวลาหน้างานอะ
ค่ะ อืม
เราก็จะหาแล้วว่าเฮ้ย area ที่เราพักหรือที่ที่เราอยู่ตอนเนี้ยมันมีอะไรบ้างก็แหวกเลยค่ะจิ้มค่ะจิ้ม
อ่ะ ซูมเข้าไป
ซูมเข้าไปไอช้อนส้อมอ่ะของกินคาเฟ่ก็แก้วอะไรเงี้ยเราก็จะจิ้มจิ้มดูว่าเฮ้ยแถวแถวเนี้ยมีที่ไหนน่าไปแล้วก็ดูยอดรีวิวแล้วก็แบบเออน่าไปไหมสนใจหรือเปล่าอีกวิธีนึง
อืม อ่ะ เออ ใช่ อืม อ่ะ
คือ search เป็น category ทำไหม
อืม อ๋อ ทำที่บอก restaurant นู่นนี่นั่นซูชิบาร์
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
ใช่ มันก็จะบอกว่า เฮ้ย ไอ้ cat ที่คุณหาอยู่ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันก็ทำได้ที่จอดรถคาเฟ่
อืมอืม คาเฟ่
รีสอร์ท hotel คือ
อ่ะ
search เป็น cat แล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยให้เราแบบ
เออ
เออ ได้เห็นภาพรวมของอะไรบางอย่างที่เราหาอยู่ได้เหมือนกัน
ใช่แล้วเดี๋ยวนี้มันสะดวกมากตั้งแต่ว่าเราเห็นที่บอกว่าเรตติ้งอ่ะ
อืม
แล้วคือคนใน
อืม
Google Map อ่ะมันจะเป็นเรตติ้งที่ค่อนข้าง
เออ
accurate จริงกว่า
เออ
เพราะว่ามันคือแบบถ่ายรูปมาให้ดูมีเมนูนู่นนี่นั่นเลยว่าเห็นแล้วว่า เออ range ราคาของร้านอาหารเนี้ยประมาณเท่าไหร่
เออ
หรือแม้กระทั่งแบบจะเรียกเวลาเปิดปิดอันเนี้ยก็สำคัญ
เออ เออใช่
แล้ว Google Map จะบอกหมด
วันวันปิดด้วยแบบเสาร์อาทิตย์ทำงานหรือไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืมอันเนี้ยคือ Google Map ซึ่งกาดาวทุกคนต้องไป อันที่สาม
อ่ะ
เรา ใช้ตลอดทุกการทำทริปคือมันเป็นเว็บที่ชื่อว่า Rome คือโรมกรุงโรมนี่แหละเลขสองแล้วก็
เออ แต่มันแปลว่าท่องเที่ยวด้วยนะเหมือน I roam alone
เหรออ๋อไม่โรมโรมเออโอเคไม่ใช่เขาอ่ะ
<laughs>
Rome to Rio Rio ก็คือริโอเดจาเนโรคือมันเป็นเหมือนชื่อเว็บว่ามันเป็นเว็บที่ให้เห็นภาพรวมว่าจากจุด
อ่ะ เออ อืม
A ไปจุด B อ่ะเดินทางยังไง
เออ
คือถ้าจะมองใช่สีชมพูคือถ้ามองว่าเหมือน
สีชมพูใช่ไหมเคยเห็น
Google อ่ะมันก็จะไม่ได้เหมือนซะทีเดียวเพราะว่าเราชอบตรงที่ว่ามันจะโชว์จะโชว์ระยะทางจะโชว์จริงๆว่าที่เนี่ยเราสามารถคาดคะเนได้เลยว่า
attraction
A ไป B
อืม
ควรนั่งรถบัสนั่งรถไฟนั่งแท็กซี่ใช้เงินประมาณเท่าไหร่มันจะกลายเป็นว่า
อืม อืม
overall ของการทำทริปเนี้ยไออันเนี้ยช่วยได้เยอะกว่า
เดี๋ยวเรามารีวิวแอปนี้ทำแบบทำให้ดูเลยดีกว่ารอบหน้าเนาะ
ใช่ ได้ซึ่งก็รู้สึกว่าเอออันนี้มันสะดวกมากเขาเป็นสตาร์ทอัพที่ไม่อยากให้เขาเจ๊งเหมือนกันก็ให้ลองเข้าไปเล่นได้อืมจ้ะ
เออ ไปอุดหนุนเขาหน่อย ต่อมา
ต่อมาอันที่สี่ซึ่งเรารู้สึกว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยไม่ค่อยมานั่งคิดเรื่องนี้เท่าไปเวลาไปเที่ยวจริงๆอ่ะแต่ว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออมันก็สะดวกดีคือเราใช้แอปของมันจะเป็นเหมือนแอป
อืม
Wallet ที่อยู่ใน iPhone คือมันเป็นแอปที่รวม
ใน iPhone
ticket แหละว่าสมมุติว่าเราไปจองผ่าน
อืม
Booking Google สายการบินนู่นนี่นั่นอะไรที่มีความเป็นแบบใช้
ตั๋วเครื่องบิน
ticket ทั้งหมดอะแต่ถ้าสมมติหน้างานจริงเราต้องมานั่งไล่เปิดอีเมลทุกอันแม่งเหนื่อยมากนึกออกปะไอแอปเนี้ยมันสามารถ
จริงจริง
turn ทุกอย่างเข้าสู่ wallet ได้หมดเลยจากนั้นเราก็คือแค่เลื่อนว่าอ๋อโอเคนี่คือ
อืม
Google แล้วก็โชว์ คิว อาร์ code กันตืดผ่านไอแอปนี้ได้เลยก็สะดวกดี
เออ เรามีวิธีที่โง่กว่านั้นอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดใครขี้เกียจแบบวุ่นวาย
อืม
wallet ใช่ป่ะโง่มากเลยนะคืออะไรที่เรา
อืม
book เสร็จแล้วนะวันนั้นเราก็จะ cap ไว้ใช่ป่ะแล้วเราก็จะกดหัวใจไว้แล้วมันก็จะเข้าไปอยู่ใน
อืม <chuckles>
favorite ของมือถือทั้งหมดหรือ
อ่าอ่าอ่า
even ตั้งโฟลเดอร์ไปเลยว่านี่คือทริปโตเกียวทุกอันที่มันอยู่ในทริปเนี้ยเราก็กดเข้าไปดูในโฟลเดอร์นี้ก็แบบนี้ก็โง่ๆได้เหมือนกัน
อืม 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 ใช่
ค่ะอีกเรื่องนึงที่อยากแนะนำคือเรื่อง
อ่ะ
ticket เนาะอย่างสมมติว่าเราไปญี่ปุ่นก็ดีหรือจะไปซูริกไปประเทศอะไรก็ตามอ่ะโดยเฉพาะประเทศที่เขาแบบมีการโปรโมทการท่องเที่ยวอย่างดีอ่ะเขาจะชอบมี
อืม
pass ใช่ป่ะ อย่างซูริก pass เนี่ยล่าสุดที่เราไปทำมาอย่างเงี้ย มันก็จะมีแอป specific ของมันเลยว่า เฮ้ยโหลดแอปมัน
อ่า
Welcome to Zurich มันขายตั๋ว
อ่า
pass เลยว่า เฮ้ย คุณจะอยู่ซูริกหนึ่งวัน สองวัน สามวัน มันขายกี่บาท และไอ้ไอ้
อ่า
pass อันเนี้ยมันก็เหมือนกับหลายๆประเทศแหละ เช่น รวมค่าเดินทาง รวมค่าที่เที่ยวอะไรที่เป็น attraction
มีคอนเทนต์ด้วย
เออค่าเรือแล้วก็มีคอนเทนต์แนะนำว่าเราควรจะไปที่ไหนที่นี่คืออะไรเปิดปิดกี่โมงอันนี้มันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งว่าสำหรับคนที่เลือกไป
อืมอืม
specific เมืองเมืองนั้นแล้วยังอยากจะเจาะลึกให้คนถิ่นนะคน local หรือคนประเทศนั้นอ่ะเขาแนะนำเราอ่ะก็ลองเข้าไปดูอันนั้นได้เหมือนกัน
อืม ใช่ซึ่งแต่ละ part ก็กลายเป็นว่าทุกคนมีแอปก็ต้องไปนั่งไล่ดูแหละว่าเอ้ยเราจะไปประเทศนั้นเรามันต้องโหลดแอปอะไรอืมอันนี้ก็จะช่วย
เออ มีแอปอะไรไหมอะไรเงี้ย ใช่อ่ะต่อมา
อันสุดท้ายเราใช้
โน้ต
เราใช้คือ คือแบบ
<laughs> ใช้ทั้งคู่
หลังๆอ่ะไม่แทบแทบแบบเวลาเราวางแผนเที่ยวอ่ะคือมันจะแบบพอเวลาเราไปนานหรือเราไปต่อให้ไปยาวไปสั้นก็ตามแต่มันจะต้องโชว์แล้วแหละว่าแต่ละวันเราจะไปทำกิจกรรมอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ซึ่งไม่รู้ว่าทุกคนใช้วิธีไหนเราใช้วิธีที่โง่ที่สุดคือโน้ตที่อยู่ในมือถือแล้วมันก็คือ
อืม อืม ใช่ เออ
sync กับเพื่อนได้แก้ผ่านคอม sync ผ่านมือถือนู่นนี่นั่นเราก็ใส่เลยสมมุติว่า
จริงจริง day one อ่ะ
day one กี่โมงไปนี่ กี่โมงไปนี่ กินข้าวเที่ยงที่ไหน
เย็นกินที่ไหน
อ่า ก็ไล่เป็น list ไป รู้สึกว่าเออมันก็จะเห็นภาพรวมของทริป แล้วก็ sync กับเพื่อนส่งให้เพื่อนแชร์
อืม
เพื่อนก็จะได้รู้ overall ว่าโอ้ทริปนี้เราจะไปไหนบ้างไม่ใช่แม่งตาบอดตลอดเวอะไรอย่างเงี้ย
จะไปกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออ
อันเนี้ยก็เป็นอันที่
ใช่
ง่ายในการวางแผน
ส่วนมากอันเนี้ยสำหรับเราเราก็จะใช้เฉพาะทริปเล็กๆ แล้วก็ไม่ไม่
อืม
complex ก็เป็นอะไรที่แบบหาได้เลยง่ายๆแต่ถ้าเกิดเป็นทริปที่มัน
อืม อืม ถ้า complex
complex คือไม่ไหวจะคิด
อืม
คือเราก็จะต้อง plan โดยเฉพาะทริปที่แบบเดี๋ยวมีเพื่อนมาจอย คนนั้นจะมาวันนี้แล้วคนนี้จะมาวันนั้นอะ
อ่า อืม
ชีตเลยค่ะ Excel ค่ะ Google Sheet อะไรก็ได้ที่มันแบบตีแผ่ตารางไปเลย
อ่า
ซึ่งประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนไปขอวีซ่าเราก็ต้องทำอะไรแบบเนี้ยถ้าไปยุโรปเนาะ
อ๋อ ก็ปริ้นอย่างเงี้ยป่ะ อืม มันก็จะโชว์วางแผน ซึ่งเราว่าไอ้พวกไม่ว่าจะโน้ตจะ Excel จะ Google Sheet อะไรพวกเนี้ยคือมันคือฟังก์ชันเดียวกันแหละ
อืม
ที่ให้เห็นว่าแบบวันนี้จะไปไหน
เออ
วันนี้จะทำอะไรเพื่อให้คนทั้งทริปอะรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
เออ
กับเอาไว้คนถ้าสมมติคนทำแผนก็จะเอาไว้ remind ตัวเองด้วยว่า
อืม
อ๋อ วันนี้กูจะไปนี่ เพราะเราเชื่อว่าแบบทุกคนทำงานหนักแล้วไปเที่ยวอะ คือสมองแม่งคงไม่ได้จำแต่ทริปอะปุ๊บมันกลายเป็นว่าอ้าวกว่ากูจะวางแผนเสร็จ
เออ
กว่ากูจะได้ไปกูลืมเรื่องการวางแผนไปแล้ว
จริง
อันเนี้ยก็เอามาช่วย remind ได้ ก็เป็น ห้า เว็บ หรือห้า
เออ
แอปก็ตามแต่
ห้าสิ่ง
ที่เข้ามาช่วยทำให้การเดินทางครั้งนี้ราบรื่นมากขึ้น
อ่ะ
เป็นเหมือน tool เราต้องใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์มากขึ้น
ค่ะก็สำหรับวันนี้ก็อยากจะฝากคอนเทนต์นี้ไว้ด้วยนะคะใครชอบคอนเทนต์แนวนี้อยากรู้อะไรเพิ่มเกี่ยวกับท่องเที่ยวอย่าลืมกดเม้นกดแชร์อะไรก็ตามให้เราด้วยนะคะแล้วก็สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด
จ้ะ เรา
subscribe ให้กับช่องของเราด้วย
ค่ะ แล้วก็เราก็จะมีอีกหลายแพลตฟอร์มมากๆ เพื่อนๆก็ไปตามได้ตั้งแต่ Facebook ไอ จี TikTok เว็บไซต์ แต่ละอันคอนเทนต์ไม่เหมือนกัน เพราะงั้นคืออยากรู้เรื่องอะไรก็เอ่อ คอมเมนต์ reply กดไลค์ กดแชร์ จะถามไหนๆก็ตามแต่สะดวกใจเลยจ้ะ
เดี๋ยวจะตามไปตอบ ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
แต่อยากเตือนนิดนึง Google Review อ่ะคือจริงๆเราก็ค่อนข้างเชื่อประมาณนึงนะแต่ล่าสุดเจอมากับตัวเว้ย
อืม อืม อ่า
คือแบบเราไปกินร้านบางร้านแล้วเขาทำ marketing ใส่อ่ะเขาบอกว่าเฮ้ยไปรีวิวร้านให้เขาหน่อยแล้วเดี๋ยวเขาให้อันนี้อันนั้นฟรีมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราอ่ะไปกินร้านนั้นจริงๆเพราะเห็นว่ารีวิวดี
เออ อืม อืม ก็จริง
แต่ว่าพอไปถึงแล้วอ่ะมันอาจจะไม่ตรงตาม expectation เราเพราะทุกคนอ่ะคือรีวิวเพราะ
นักรีวิว
marketing อ่ะ